สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของวันเสาร์นะคะนำมาฝากก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลัก ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคนขอให้จับเจอสูตรที่ช่องยูมารุมฮักนะUคำนวณเข้านะคะ ให้คิดเสมอว่าสูตรมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ลาวสตาร์ เข้าตัวรอง7นะคะ เข้าออก75เนาะ เข้าตัวรองสูตรเข้าไม่ดีนะคะ ทุกคนมาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ให้เด่น 4 5 4 1 5 1 3 8 3 0 8 0 1 4 5 3 4 1 8 5 1 0 3 8 4 3 0 5 8 0 0 1 4 5 4 0 3 8 3 8 5 1 เด่น 4 5 วันนี้ลาวพัฒนาก็หลุดแอดต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ วันนี้2วันแล้วเนาะ 2-3 วันแล้วค่ะ สูตรเข้าไม่ดีเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะ มาดูมาเลนะคะ มาเลเมื่อวันที่6ก็หลุดนะคะ เดี๋ยวมาดูของวันที่9เนาะ เด่น 3 2 3 1 2 1 0 4 0 9 4 9 1 3 2 0 3 1 4 2 1 9 0 4 3 0 9 1 เอ้ย 2 4 9 9 1 3 2 2 9 0 4 4 4 2 1 เด่น 3 2 ค่ะ มาต่อกันที่ฮานอย วันนี้ฮานอยเฉพาะกิจเข้าตัวเด่นทั้ง2ตัวนะคะ ก็คือ3กับ9ส่วนฮานอยพิเศษเข้าตัวรอง3นะคะ ปกติ เข้าตัวเด่นรอง4นะคะ เขาเป็น 49เนาะ RFJ ให้ 40 ส่วนเฉพาะกิจนี้เข้าตัวเจาะนะคะ ก็เอ้ย VIP โอ้ยพี่น้องเอ้ยง่วงนอนหลายอ่านผิดอ่านถูกค่ะ VIP เข้า 07นะคะ ตัวเจาะเนาะในสูตรมี 50 ใครวินก็จะได้ 570นะคะ เพราะในสูตรมีเนาะแต่ก็เข้าตัวเจาะนะคะ ก็เด้งไปเนาะมาดูของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เด่นฮานอยเฉพาะกิจ 59 นะคะ 53 93 80 84 04 359 853 093 480 584 904 0359 9480 4093 เด่น 59 นะคะ ฮานอยพิเศษค่ะเด่น 68 เห็นไหม 68 ก็ไม่ได้กลมให้นะคะ ตัวเด่น 68 64 84 09 03 93 468 094 เอ๊ะ 094 มาจากไหน 064 ค่ะ อันในสูตรก็มีนั่นแหละค่ะ 094 เนาะ ถ้าไปวินนะคะ อันนี้จำให้ 064 นะคะ 984 309 603 893 9468 6309 0984 เด่น 68 นะคะ ฮานอยปกติค่ะเด่น 98 97 87 42 41 21 798 497 287 142 941 821 2798 9142 4287 เด่น 98 ค่ะ ฮานอย VIP นะคะ เด่น 01 06 16 79 74 94 601 706 916 479 074 194 9601 0479 7916 เด่น 01 นะคะ ครบแล้วก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ